สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Love Life ค่ะ เรามาเล่น Pick a Card กันนะคะสำหรับหัวข้อ Pick a Card นะคะก็คือ เราจะมีโชคลาภกับเขาบ้างมั้ยนะ พี่เชื่อว่าคอหวยหลายคนคงจะถูกใจนะ พี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ โดยมี card ให้เลือกอยู่ทั้งหมด 3 กองนะคะ ซึ่งพี่สับไพ่และเลือกไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ กองแรกเป็นน้องแซนด์วิชค่ะ กองที่ 2 เป็นน้องขนมปังไส้กรอกค่ะ และกองที่ 3 เป็นน้องพิซซ่าค่ะ อธิษฐานในใจแล้วเราไปดูกองไพ่กันเลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไง สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่นาราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ เรามาดูกองแรกกันนะคะว่าเราจะมีโชคลาภมั้ยนะ สำหรับชาวกองแซนด์วิชนะคะ มา อันนี้เป็น The High Priestess อันนี้เป็นนะคะ Two of Cups อันนี้เป็น4ดาบนะคะ อันนี้เป็นนะคะ3เหรียญ อันนี้เป็น Queen of Pentacles ถ้าถามว่าโชคลาภมีไหม พี่ว่าถ้าจากการเสี่ยงยังไม่น่าจะมีนะ แต่ถ้าโชคลาภจากคนรักเนี่ยมีแน่ๆนะคะ โชคลาภจากคนรักคนในครอบครัวอย่างเงี้ยเด่นมากเลยนะ อยู่ดีเขาก็เอาของขวัญของกำนัลมาให้นะคะ หรือจากการที่คุณไปขออ้อนเขาอะค่ะ เขาก็ให้นะคะ แต่ว่าคุณต้องทำตัวน่ารักนะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะทำตัวไม่น่ารักเนาะ อาจจะยากนิดนึง แต่ถามว่ามีโชคลาภจากการเสี่ยงไหม พี่ว่าจากไพ่กองเนี้ย ยังไม่มีนะ ไพ่น่าจะมาจากการเจรจาติดต่อสื่อสาร ถ้าเป็นงานออนไลน์ก็หมายความว่าต้องขายของเยอะหน่อยอะค่ะ น่าจะมาจากการทำงานมากกว่า แล้วก็น่าจะจากคนคอยอุปถัมภ์ให้นะคะ น่าจะเป็นคนรักนะคะ หรือว่าคนที่มีลักษณะอายุเยอะกว่า หรือเป็นคุณแม่นะคะ หรือเป็นผู้ใหญ่นะคะนำของขวัญของกำนัลมาให้ หรือนำเงินมาให้นะคะ น่าจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะคะ แต่ถามว่าค่ะ ความ ไพ่เขาเรียกว่าอะไรนะ โชคลาภจากการเสี่ยงยังไม่มีนะคะสำหรับชาวกองแซนด์วิชนะ โอ๊ย น่าเสียดายจัง อุตส่าห์ลุ้น ทีนี้เนี่ยมา พี่ไม่ได้เปิดไพ่อย่างอื่นเพิ่มให้นะ แต่ว่าพี่จะถามนางฟ้าเพิ่มให้ว่า แล้วนางฟ้าว่าไงอะ แล้วนางฟ้าว่ายังไงล่ะสำหรับชาวกองแซนด์วิชนะคะ นางฟ้าว่ายังไงจ๋า นางฟ้าว่ายังไงเอ่ย ขอหน่อย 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 รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองหรือเปล่า บางคนคิดอย่างนี้ <laughs> อ่ะ มา นางฟ้าว่าไง นางฟ้าบอกว่า patient <laughs> นางฟ้าเขาบอกว่าอดทนนะจ๊ะ <laughs> Your dreams are blooming more rapidly than you realize. Still they need nurturing and patience หมายความว่า ตอนนี้มันยังไม่มี ต้องอดทนหน่อย เดี๋ยวรอดูเดือนหน้าหรืองวดหน้าดีกว่าเนาะ อันนี้คือสิ่งที่นางฟ้าอยากจะบอกนะ อดทน อดทน งวดนี้ยังไม่มานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นไปทำมาหากินดีกว่า เราจะได้รู้ไปเลยว่างวดนี้ควรเสี่ยงไม่ควรเสี่ยงเนาะสำหรับชาวคอหวยนะคะ อันนี้ก็เป็นสำหรับชาวกองแซนด์วิชนะคะ ต่อไปเป็นชาวกองขนมปังไส้กรอกนะคะ ว่าคุณจะมีโชคลาภกับเขาไหมนะ มาดูกัน มาดูกัน หนึ่งดาบ โอ้ยห่อเหี่ยว The Emperor Three of Wands นะคะ แล้วก็ Two of Pentacles ยังไม่มีนะจ๊ะ ตอบได้เลยว่ายังนะคะ และที่สำคัญรู้ว่าโชคบางคนนะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองอะ่ะ ลองจนแบบจนกรอบไปเลยนะคะ ที่ผ่านมาก็กรอบเลยนะ พี่ว่าโชคลาภของคุณน่าจะมาจาก การทำงานมากกว่าค่ะ แล้วก็น่าจะมาจากผู้ใหญ่ที่มีลักษณะเป็นเจ้านายนะคะ เป็นผู้สูงอายุ เป็นคนที่โตกว่า หน้าที่การงานใหญ่โตสูงกว่า หรือคนที่อายุเยอะกว่าคุณนะคะ โชคลาภน่าจะมาจากคนเหล่านั้นที่คอยหยิบยื่นโอกาสมาให้ แต่ทีเนี้ยมันเป็นไพ่เอสหมายความว่าไม่ว่าตอนนี้สถานการณ์ทางการเงินคุณจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวคุณจะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปได้ พี่เห็นไพ่นะคะ5เหรียญมาเนี่ยกรอบเลยนะ เนี่ย มันเป็นไพ่5เหรียญเนี่ยกรอบเลยนะ แล้วคุณก็เป็นอะไรที่หมุนเงินค่อนข้างหนักเลยนะสำหรับชาวกองไส้กรอกนะ ขนมปังไส้กรอกเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งโชคลาภยิ่งไม่ควรเสี่ยงเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ที่รักทุกคน พี่ว่าชาวกองนี้เล่นทีเล่นหนักเลยนะใช่ไหมเล่นจนกรอบเลยอะแล้วก็งวดต่อไปเนี่ย งดสักงวดดีกว่าเนาะ งดไปก่อน เพราะว่าดวงเรายังไม่มา ทีนี้เนี่ย มาถามนางฟ้ากัน นะคะ ว่า นางฟ้าอยากจะบอกอะไรนะคะ ว่า ควรจะให้คำแนะนำยังไงดีสำหรับชาวกอง ขนมปังไส้กรอก นะคะ มา นางฟ้าว่าไงนางฟ้าว่าไง มามะ นางฟ้าบอกว่าอะไร sensitivity นะคะ you are extra sensitive to energy and emotion right now honor yourself and your feelings เขาบอกว่าตอนนี้คุณ sensitive มากถ้าการเงินจะเป็นการเงินที่ค่อนข้างบอบบางมากแล้วก็อารมณ์แบบ ก็เลยอารมณ์อ่อนไหวแล้วค่อนข้างเครียดมากเลยนะตอนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไปได้เนี่ยคุณ sensitive มากทางด้านทางการเงินเพราะฉะนั้นงดได้งดก่อนเนาะสำหรับชาวกองขนมปังไส้กรอกนะจ๊ะไม่ควรเสี่ยงมากๆเลยกองนี้ไม่แนะนำให้เสี่ยงเลยแหละ นะคะอันนี้ก็สำหรับชาวกองที่2หรือน้องขนมปังไส้กรอกนะคะก็เป็นกำลังใจให้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นาราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ มาถึงน้องกองพิซซ่าแล้วนะคะว่าจะมีโชคลาภกับเขาไหมนะ นะคะมาดูกัน อันนี้เป็น King of Cups โอ้มีอยู่เด้อ มีอยู่เด้อ มีอยู่เด้อ แต่อาจจะไม่มาก นะคะ อาจจะมีโชคลาภมันมี The Fool อะโชคลาภน่าจะมาจากการเดินทาง นะคะ อันนี้มันเป็นอะไรที่ท้าทายเนาะ หมายความว่ามันเป็นไพ่ The Fool อะไพ่แห่งการเสี่ยงอะไรที่มันเสี่ยงๆอะ อะไรเขาชอบทำอะไรที่มันเสี่ยงๆเงี้ยนั่นหมายความว่าถ้าจะเสี่ยงดวงอะเสี่ยงได้ แต่ถามว่ามีโอกาสที่จะถูกไหม ก็อาจจะมีนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่10 Ten of Pentacles ขึ้นมาอาจจะฟลุกก็ได้ อาจจะฟลุกถูกก็ได้นะคะ แต่เขาบอกว่าเล่นได้นะ แต่อย่าเยอะ ถ้าเยอะปุ๊บเครียดนอนไม่หลับเลยนะคะ เพราะบางทีเนี่ยโชคลาภของคุณมันมาเนี่ยมันมาไม่เยอะแต่คุณเล่นซะเยอะอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวเนาะ ทีนี้ เขาบอกว่า ถ้าเป็นสถานการณ์ตอนนี้เขาบอกเนี่ยเสี่ยงได้แต่อย่าเสี่ยงมาก เสี่ยงมากจะเครียด แต่ถามว่ามีโอกาสไหมมีเนาะ แต่ให้แบบ ให้เป็นอะไรที่พอดีพอดีพอดีนิดนึงอ่ะอย่าเล่นเยอะมีโอกาสเสี่ยงได้นะสำหรับชาวกองนี้เพราะว่ามันเป็นไพ่ The Fool เนาะไพ่แห่งการเสี่ยงและเป็นไพ่10เหรียญขึ้นมา มีโอกาสได้นะ ก็ลองเล่นดูไหนดูซิมันมีไพ่อะไรขึ้นมาเนี่ยเอ้ยเมื่อกี้ลืมใบหวยให้อ่ะ มีอันนี้มี9นะมี0นะ ไปดูเองแล้วกันเดี๋ยวหาว่าพี่งมงายนะ อันนี้พี่ไม่ได้แนะนำให้ไปเสี่ยงนะ แต่ว่าพี่ก็อ่านตามหน้าไพ่นะว่ามันมีโอกาสถูกได้ แต่ถ้าไม่ถูกอย่ามาว่าพี่นะด่าได้แต่อย่าแรง เพราะพี่บอกแล้วว่ามีโอกาสได้หมายความว่าจะถูกหรือไม่ถูกก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ก็แค่เป็น guideline ให้เนาะ บางคนก็ จะเสี่ยงก็ไม่กล้าเสี่ยงเนาะ มาถามไพ่พี่นาราดีกว่า อันนี้ก็บอกให้แล้วเนาะ ทีนี้เพื่อความชัวร์ถามนางฟ้าดีกว่า ความคิดเห็นของนางฟ้าเนี่ยคิดยังไง แล้วนางฟ้าแนะนำให้เสี่ยงไหม มาถามนางฟ้ากัน แล้วนางฟ้าว่าไง เสี่ยงดีไหมคะ เสี่ยงดีไหมคะลูกพี่ บอกมาเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เสี่ยงดีไหมคะ พี่นางฟ้าบอกหน่อย พี่นางฟ้าบอกหน่อยค่ะ เสี่ยงดีไหม ปึ้ง You are safe. I'm protecting you against lower energy and guarding you your loved ones at home หมายความว่ามันก็ปลอดภัยแหละ แต่หมายความว่า ก็นางฟ้าก็ยังบอกอยู่เหมือนเดิมเนาะ เสี่ยงได้แต่เยอะๆนะจ๊ะ ยังไงคุณก็ปลอดภัยอยู่ถ้าเล่นไม่มากนะ ปลอดภัย มีโอกาส ดีใจอะสำหรับกองนี้นะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนถูกแล้วมาเม้นบอกด้วยนะสำหรับใครที่ดูกองนี้ถ้าถูกนะ ถ้าไม่ถูกก็อย่ามาเม้นด่านะคะ เพราะว่าดูช่องพี่อย่างงมงายนะพี่ไม่ได้สอนงมงายดูอย่างมีสตินะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่นาราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ